เบื้องหลังฉากรถคว่ำของหวังอี้ป๋อใน Born to Fly หนังฟอร์มยักษ์จากจีนเรื่องใหม่นะครับที่ทาง Official ได้ลงคลิปเบื้องหลังฉากรถคว่ำซึ่งฉากนี้นะครับเป็นฉากตอนทดสอบอุปกรณ์เครื่องบิน stealth แต่เนื่องจากล้อหมุนเสียหลักนะครับทำให้รถพลิกคว่ำจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุอย่างที่เห็น ซึ่งในฉากนี้นะครับไม่มีสตันท์แมนใดๆทั้งสิ้นพระเอกของเรื่องหวังอี้ป๋อเล่นเองทั้งหมดผู้กำกับนะครับเลยตัดสินใจเอาฉากนี้มาใช้ในหนังจริงๆเพราะว่ามันสมจริงมากแต่ทางทีมงาน Born to Fly นะครับก็ได้ออกมาชี้แจงว่านี่มันไม่ใช่อุบัติเหตุทางทีมงานได้ดำเนินการตามมาตรฐานความปลอดภัยของนักแสดงไว้อย่างดีแต่ก็ต้องยอมใจหวังอี้ป๋อแบบสุดๆนะครับเพิ่งรู้ว่าวันที่ถ่ายทำคืออี้ป๋อเนี่ยสภาพร่างกายก็ไม่ค่อยสบายแต่ก็ยังมาถ่ายให้มันจบเรียกได้ว่าทุ่มเทกับการทำงานอย่างสุดตัวจริงๆนะครับแล้วใครที่เป็นแฟนคลับของหวังอี้ป๋อเนี่ยก็ไปให้กำลังใจเขาได้ในโรงภาพยนตร์เลยนะครับกับเรื่อง Born to Fly ปฏิบัติการเจ้าเวหา
ลาโลภดูทุกเรื่อง